สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้กี้พามาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันวันที่ 28 กันยายน 2564 ขออนุญาตเริ่มอัปเดตจากโมเดลของ ECMWF และ GFS ก่อนนะคะ วันนี้ฝนลดลงจากวันก่อน ยังคงเหลือฝนตกอยู่ประมาณ 30-40% ของทุกพื้นที่ของทุกภาคทั่วไทยเลยนะคะ ก็พอได้หายใจหายคอนะคะ หลัง 1 ตุลาคม 64 เป็นต้นไปฝนจะเพิ่มขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับลุ้นพายุค่ะเดือนนี้ตามสถิติแล้ว มีอย่างน้อย 2 ลูกนะคะ ที่มีโอกาสจะเข้าไทยสูง ยังคงต้องติดตามต่อไป และเดือนนี้ก็แจ้งเตือนพี่ๆน้องๆให้ระมัดระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน ได้บางพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำสะสมมาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ เรามาดูในส่วนของฝั่งกรมอุตุนิยมวิทยาให้ไว้ดังต่อไปนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง ซึ่งสอดคล้องกับโมเดลของสองค่ายที่กี้พูดให้ฟังเมื่อกี้เนาะแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยจ้ะเรามาดูพื้นที่สีเหลืองในวันนี้ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาให้พื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักดังต่อไปนี้นะคะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากนครนายกจันทบุรีและตราดค่ะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนอกนั้นเป็นพื้นที่สีขาวพื้นที่ที่มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางสรุปก็คือวันนี้ฝนลดค่ะและจะกลับมาอีกหนึ่งครั้งประมาณ ต้นเดือนตุลานะคะเป็นต้นไปเดี๋ยวกี้อัปเดตให้ฟังทุกวันอยู่แล้วคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย